เพื่อนๆชาว YouTube นะครับ วันนี้ก็จะมาให้ความรู้กับเพื่อนๆนะครับ ที่ใช้เลื่อยโซ่ยนต์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นรุ่น ห้าพันสองร้อย ห้าพันแปดร้อย หกพันแปดร้อย นะครับ หรืออ่าอ่าสามแปดหนึ่ง สามแปดสองอ่ายกเว้น ศูนย์เจ็ดศูนย์ นะครับ เรื่องอ่าเรื่องน้ำมันเลี้ยงโซ่นะครับ ว่าสาเหตุไหนบ้างที่น้ำมันเลี้ยงโซ่ไม่ออกนะครับ เพราะว่าหลายๆคนยังไม่รู้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นอ่าตัวดาบแล้วก็ตัวโซ่นะครับ เดี๋ยววันนี้พาเพื่อนๆมารับชมกันครับมาดูครับ อันดับแรกนะครับที่น้ำมันเลี้ยงโซ่ไม่ออก ซึ่งเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้อ่าแผ่นบังคับโซ่นะครับ มีปัญหาคือมันจะมีรอยนะครับ รอยการเสียดสีระหว่างตีนของโซ่นะครับ แล้วก็แผ่นบังคับโซ่นะครับ ก็คือรอยดำนะครับ รอยดำรอยไหม้นะครับ เนื่องจากน้ำมันเลี้ยงโซ่ไม่ออกนะครับ ทีนี้สาเหตุที่น้ำมันเลี้ยงโซ่ไม่ออกเกิดจากสาเหตุอะไรบ้างเดี๋ยวมาดูครับ ขั้นตอนแรกก็แกะนะครับ แผ่นบังคับโซ่มันจะมีสองแบบนะครับ แบบอ่าเขาเรียกว่าหัวจักรนะครับ แล้วก็หัวหัวเพชรนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูทีละแบบนะครับ อันนี้เป็นหัวเพชรนะครับ อ่า เป็นบาร์แผ่นบังคับโซ่ขนาด สิบแปด นิ้วนะครับ คือเพื่อนๆหลายๆคนน่าจะไม่รู้นะครับ หรือรู้แล้วนะครับ ในแผ่นบังคับโซ่นะครับ ของเลื่อยโซ่ยนต์ไม่ว่าจะเป็นเลื่อยจีนนะครับ หรือเลื่อยแท้นะครับ มันจะมีรูตรงนี้อยู่นะครับ สังเกตดูดีๆนะครับ มันจะมีรูเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอใช้หัวเป่าลมนะเป่าให้ดูนะครับ บางคนก็รู้แล้วนะครับ นี่ครับ ตรงนี้ครับ ทั้งสองฝั่งนะครับ มันจะมีรูอยู่นะครับ นะครับ อีกรูหนึ่งอยู่ด้านนี้ครับ รูนี้ทำหน้าที่อะไรครับ รูนี้เวลาเราเอาแผ่นบังคับโซ่ไปประกบกับอ่าตัวเครื่องนะครับเดี๋ยวนะ เพื่อนๆก็จะสังเกตเห็นนะครับ รูนะครับ ที่เป็นร่องยาวๆนะครับ ร่องยาวๆนี่คือร่องที่ น้ำมันโซ่ออกทางนี้นะครับ เวลาน้ำมันโซ่ออกนะครับ มันก็จะเวลาเราใส่มันก็จะตรงกับรูนี้ครับ มันก็จะอยู่แนวเดียวกันนะครับ มันก็จะปิดสนิทนะครับ เมื่อเราใส่ฝาครอบบาร์นะครับ มันก็จะปิดสนิท พอน้ำมันเลี้ยงโซ่ออกทางรูเมื่อตะกี้นะครับ มันจะตรงกันอยู่แล้วนะครับ เวลาโซ่มันทำงานนะครับ มันก็จะวิ่งนะครับ น้ำมันเลี้ยงโซ่ก็จะวิ่งไปที่ดาบที่แผ่นบังคับโซ่นะครับ วิ่งไปวิ่งไปวิ่งไปนะครับ จนน้ำมันโซ่หมดนะครับ ทีนี้ รูนี้สำคัญมากนะครับ ถ้ารูนี้ตันนะครับ รูนี้ตันนะครับ น้ำมัน น้ำมันโซ่หรือเฟืองขับปั๊มน้ำมันนะครับ จะทำงานต่อเนื่องต่อเนื่องจนจน คือเหมือนมันอั้นนะครับ มันอั้นมันเดินไม่ออกครับ น้ำมันน้ำมันเลี้ยงโซ่ไม่ออกนะครับ เพราะรูนี้มันตันนะครับพอรูนี้มันตันนะครับ น้ำมันเลี้ยงโซ่ก็ไม่ออกปั๊มที่อยู่ด้านในเดี๋ยวผมจะแกะดู มันก็จะทำงานไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ เฟืองเฟืองปั๊มก็จะวิ่งไปเรื่อยๆแต่น้ำมันไม่ออกนะครับ มันก็จะเกิดการตันแล้วก็พังในที่สุดนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมแกะดูรอแป๊บนะครับ บางคนก็จะใช้ค้อนนะครับเคาะนะครับแต่ของเราจะใช้บล็อกไฟฟ้านะ อัดเข้าไปนะครับ นะครับใช้บล็อกไฟฟ้านะครับ เฟืองกับน้ำมันเลี้ยงโซ่จะอยู่ด้านในนะครับ โอ้มองไม่เห็นอะไรเลยนะครับ ถ้ามีขยะหรือมีเศษฝุ่นแบบนี้ครับพยายามทำความสะอาดบ้างนะครับแต่ไม่ต้องปาไปที่ช่างนะครับ โอ้ย อันนี้หลักการก็คล้ายๆกันหมดนะครับเกือบทุกรุ่นนะครับ ก็จะใช้หลักการเดียวกันนะครับ ก็เป็นเฟืองกับปั๊มน้ำมันโซ่นะครับ ถ้าเป็นรุ่น สามพันแปดร้อย นะครับมันจะเป็นเฟืองแบบ อ่ากลมๆนะครับกลมๆที่ครอบอยู่ด้านในอ่าก้านข้อเหวี่ยงนะครับ แต่ถ้าเป็นรุ่น ห้าพันสองร้อย อ่า มันจะติดอยู่ด้านล่างนะครับ เดี๋ยวดูนะครับอันนี้เป็นของวุฒิสวนานะครับหนึ่ง หนึ่งสองศูนย์ครับ นะครับ อันนี้คือร่องรอยนะครับคือคราบนะครับ อ่าเลื่อยนะครับอ่าเศษไม้ที่ไปติดอยู่นะครับมันเยอะมากนะครับทีนี้เศษไม้ตัวนี้ครับมันจะเข้าไปในเฟืองกับน้ำมันตัวนี้นะครับแล้วก็เข้าไปวิ่งอยู่ในเฟืองกับปั๊มนะครับ เมื่อมันบดไปเรื่อยๆบดไปเรื่อยๆนะครับบดไปเรื่อยแต่รูตรงนี้ตันไอ้รูที่ดักอ่าเป็นบังคับโซ่มันตันนะครับบดไปเรื่อยทำให้น้ำมันเลี้ยงโซ่ไม่ออกนะครับพอน้ำมันเลี้ยงโซ่ไม่ออกเฟืองกับปั๊มเนี่ยครับ ที่มันกินอ่าเขาเรียกว่า ขี้เลื่อยนะครับกินไปเรื่อยๆกินไปเรื่อยทำให้มันเกิดการแตกนะครับเฟืองแตกหรือเฟืองมันมันมันรูดนะครับเฟืองรูดซึ่งเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้น้ำมันเลี้ยงโซ่ไม่ออกนะครับ คือถ้าเพื่อนๆมีหัวเป่าลมก็ใช้หัวเป่าลมเป่าบ้างนะครับแกะบ้างนะครับแต่บางท่าน ไม่ได้แกะนะครับแต่เราก็มาแก้ปัญหาที่แผ่นบังคับโซ่นะครับโดยการอ่าใช้ตะไบเหล็กหรืออะไรก็ก็แล้วแต่นะครับรูดออกไปให้มันหมดให้มันให้มันมีรูตรงนี้ครับนะครับแค่นั้นก็เสร็จนะครับสำหรับเรื่อง อ่าน้ำมันโซ่ไม่ออกหรืออ่าแผ่นบังคับโซ่ มีปัญหานะครับก็เกิดจากเรื่องเรื่องนี้เรื่องเดียวนะครับคือหนึ่งรูน้ำมันโซ่ตันสอง อ่าขี้เลื่อยเข้าไปอุดในช่องนี้เยอะเกินไปนะครับแล้วอีกอย่างผมมีอะไรมาแนะนำนะครับสำหรับที่เพื่อนๆท่านไหนที่ใช้อ่าเขาเรียกว่าอ่าแผ่นบังคับโซ่ที่มีหัวจักรนะครับแบบนี้ที่มันเป็นแบบนี้ครับมันเป็นบาร์โซ่จีนนะครับที่ ที่เพื่อนๆยังไม่รู้คืออะไรครับมันจะมีรูอยู่ตรงนี้ครับ รูตรงนี้ครับ เพื่อนๆเคยสังเกตไหมครับถ้ามีแผ่นบังคับโซ่แบบนี้นะรูทั้งสองฝั่งครับ อันนี้มันไม่มีรุ่นนี้แต่ปกติมันจะมีสองฝั่งรูนี้คือรูอัดจระบีนะครับอ่าผมจะแนะให้นะครับรูนี้คือรูที่อัดจระบีอ่าตัวอัดจระบีมันจะมีหัวแหลมๆครับมีหลายรุ่นหัวแหลมๆนะครับไม่ใช่ตัวอัดจระบีรุ่นแมคโครนะครับคือมีหัวแหลมๆมากแล้วก็อัดเข้าไปพออัดเข้าไปจระบีมันจะ ออกมาทางนี้ครับ ออกมาทางนี้แล้วก็ออกมาทางสี่จุดนี้ครับลองไปทำกันดูนะครับ เพื่อช่วยในการที่ว่าแผ่นบังคับโซ่จะไม่สึกหรอให้นะครับ ใช้จาระบีอัดเข้าไปนะครับ หรือสายลิงนะครับกดเข้าไปดูนะครับ จะมีจาระบีออกมาทางช่องนี้เยอะมากนะครับ แต่ถ้าเป็นพวกอ่า แต่ถ้าเป็นพวกหัวเรียบหัวนี้มันจะไม่มีช่องอัดจาระบีนะครับ มันก็วิ่งตามเฟืองกับปั๊มน้ำมันนะครับ พอเฟืองกับปั๊มพอเราเร่งรอบนะครับ เฟืองกับปั๊มน้ำมันอ่ารอบคือลูกถ้วยซัดนะครับ ก็จะวิ่งรอบนะครับ วิ่งรอบเพื่อกลับตัวปั๊มนะครับกลับตัวปั๊มตัวนี้นะครับเนี่ยมันจะอยู่ลักษณะนี้ครับนะครับ เวลาเราเร่งรอบนะครับ ตัวนี้มันจะมันก็จะวิ่งกลับตัวปั๊มนะครับ แล้วก็ไปกลับตัวเฟืองกับปั๊มตัวนี้นะครับ สำหรับเพื่อนๆท่านไหนที่มีข้อสงสัยเกี่ยวกับเลื่อยโซ่เครื่องตัดหญ้า หรืออะไรก็แล้วแต่ปั๊มน้ำอะไรก็แล้วแต่ติดต่อมาได้ที่ร้านปอเกษตรรุ่งเรืองนะครับอ่าศูนย์เก้าหนึ่งหกสี่สามเก้าสามห้านะครับทางร้านยินดีให้คำปรึกษาฟรีนะครับเข้ามาเลยนะครับ ดีกว่าเปิดคอร์สสอนนะครับ โอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ